สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สนามบินนะคะ เรากำลังที่จะไปเมืองหลวงของตุรกีนะคะ ก็คือเมืองอังการานั่นเองนะคะ เราจะพาโครายไปสถานทูตไทยนะคะ เป็นการขึ้นเครื่องบินครั้งแรกของโครายเลย ตื่นเต้นมาก เกดตื่นเต้นมากนะคะ คือเกดอะก็จะกลัวแค่ตอนแบบเครื่อง landing กับเครื่อง take off แค่นั้นเอง แต่ว่าอยู่บนเครื่องก็คงไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวเด็กมันก็จะแบบปวดหูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาที่ gate แล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะรอขึ้นเครื่องอีกประมาณ 40 นาทีนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง จะรอดหรือไม่รอดนะคะ <laughs> ตื่นเต้นไหม ลูกตื่นเต้นไหมคะ ฮะ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนเครื่องนะคะ ทุกคนขึ้นมาแล้วเรียบร้อยโครายก็ง่วงนอนมากก็คือนางตื่นตั้งแต่เช้าเกดปลุกตั้งแต่ตี 5นะคะ แล้วก็ไม่ให้นอนอีกเลย ก็เดี๋ยวกะว่าจะให้นอนบนเครื่องนะคะ8โมงเครื่องออกนะคะ ตอนนี้ก็งอมพอสมควรนะคะ <laughs> ค่อนข้างงอมแล้วก็ไม่ให้กินนมด้วยเดี๋ยวจะให้กินนมตอนที่เครื่องกำลังขึ้นนะคะ เพราะว่า ตอนที่เครื่องขึ้นเนี่ยเขาไม่เอาจุกดูดอะเขาไม่เอาจุกหลอกนะคะ เกดก็จะให้เขาดูดนมแทน เพราะว่ามันจะได้แบบไม่ปวดหูมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกดแบบศึกษามานะคะ <laughs> แต่เอ๊ะตื่นเต้นไหมครับ ตื่นเต้นไหมครับ ง่วงนอนมากงอมมากตอนนี้ VLOG อดแล้วนะคะทุกคนพลายหลับไม่ร้องไห้เลยเก่งมาก ถึงแล้วนะคะทุกคนเย้เดี๋ยวเราก็จะออกไปนะคะ เดี๋ยวเราเช่ารถนะคะ รถเขาจะมาส่งตอน 9:30 ก็อีกประมาณ 20 นาทีนะคะ ก็เดินออกไปน่าจะพอดีกันแหละ ลุ้นมากว่าแบบโครายจะรอดหรือไม่รอดนะคะ สรุปรอด เกดก็เอาเข้าเต้านะคะ กินนมตอนเครื่องกำลัง take off นะคะ แล้วก็นางก็หลับหลับหลับจนตอนนี้ยังไม่ตื่นเลย <laughs> ยังหลับอยู่นะคะ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ ตอนไปไทยก็ไม่น่าห่วงแล้วแหละ ลูกก็โอเคนะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในรถนะคะที่เราเช่ามาเรียบร้อยนะคะ ทุกคนแต่ว่าพอมาถึงอ่ะมันไม่มี car seat ให้เรานะคะ ตอนที่เราจองอ่ะเราจอง car seat มาด้วยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า car seat หมด เราก็ไปเลยงงไปเลยแล้วทำยังไงล่ะโคไรก็คือต้องนั่งแบบไม่มี car seat นะคะเราก็บอกมันจะหมดได้ไงในเมื่อเราจองมาแล้ว ก็ไปยืนเถียงกับเขาอยู่พักหนึ่งนะคะเขาก็บอกว่ามันไม่มีจริง ๆ มันหมดจริง ๆนะคะ แล้วเขาก็เลยอัปเกรดรถให้เราเป็นรถที่ราคาแพงกว่าเดิมนะคะ เราก็เลยได้รถอัปเกรดมาฟรีแต่ว่า car seat ก็ไม่ได้ ซึ่งมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะโครายก็ต้องนั่งอย่างระมัดระวัง <laughs> เราก็จะพยายามขับรถนะคะ เดินทางด้วยความระมัดระวังนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะไปที่กระทรวงการต่างประเทศตุรกีนะคะ เพื่อที่จะเอาเอกสารเนี่ยไปประทับตานะคะ ให้เขารับรองเอกสารก่อนที่จะเอาไปยื่นที่สถานทูตตุรกีนะคะ โครายเก่งมากเลยใช่ไหมครับ นี่ไม่ร้องเลยครับ ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกครับผม <laughs> แม่รุ้นแทบแย่นะคะ พ่อกับแม่นี่แบบเกร็งเลย พอขึ้นเครื่องนะคะเขาก็ชิลมากหลับตลอดเลยนะครับ เก่งมากเลยครับ ตอนนี้เกดก็นั่งรอเซลิมอยู่ในรถนะคะ อยู่กับโคไร นี่ <laughs> เซลิมเข้าไปที่กระทรวงการต่างประเทศตุรกีนะคะ เอาเอกสารไป ประทับตารับรองนะคะ แล้วก็เอาเอกสารแต่งงานไปด้วย คือเกดจะเล่าให้ทุกคนฟัง จะมาเมาส์ให้ทุกคนฟังนะคะ คือเกดอะกับเซลิมเราแต่งงานกันภายใต้กฎหมายตุรกีนะคะ คือที่ตุรกีเนี่ยเราแต่งงานจดทะเบียนสมรสกันถูกต้องตามกฎหมาย เซลิมก็คือเป็นผู้มีพันธะก็คือแต่งงานแล้ว แต่ว่าเกดเนี่ยไม่ได้เอาเอกสารไปยื่นเปลี่ยนแปลงสถานะของเกดที่เมืองไทย ก็คือที่เมืองไทยเกดยังเป็นคนโสดอยู่ เกดยังไม่ได้แบบแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเกดก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนามสกุลเพื่อที่จะไปใช้นามสกุลเซลิม ซึ่งเซลิมไม่ต้องการ เซลิมต้องการให้เกดใช้นามสกุลนาง เพราะนางบอกว่าเราแต่งงานกันแล้ว เราเป็นสามีภรรยากัน เราก็ควรจะใช้นามสกุลเดียวกัน อันนี้อะไรเมียนามสกุลหนึ่งผัวนามสกุลหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย นางไม่โอเค แล้วทีเนี้ยตอนที่เรากลับไทยเมื่อ2ปีที่แล้วนะคะ เซลิมเนี่ยเขาก็เอาเอกสารไปเรียบร้อยเพื่อที่จะไปเปลี่ยนนามสกุลเกต แต่เกตอ่ะไม่ได้พาเขาไปทำ เพราะว่า <laughs> เกดอ่ะไม่อยากเปลี่ยนนะคะทุกคน เพราะเกดรู้สึกว่ามันยุ่งยากในการที่จะเปลี่ยน เพราะว่าถ้าเปลี่ยนเกดก็ต้องไปเปลี่ยนธนาคารไปเปลี่ยนที่แบบหลายสิ่งหลายอย่างอ่ะเยอะแยะมากมาย เกดก็เลยไม่เปลี่ยนนะคะ แล้วจนคลอดโครายมา โครายก็ นามสกุลเดียวกับพ่อ แล้วคือเกดก็คนละนามสกุลกับเขาอะไรอย่างเงี้ย คือนางก็ไม่ค่อยโอเคนะคะ เขาก็เลยแบบงอนเกดหาว่าเกดไม่อยากใช้นามสกุลเขาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เขาก็เลยบอกว่าไม่ได้นะ กลับไปไทยรอบนี้เธอต้องไปเปลี่ยนนามสกุลให้ได้ ยังไงก็ต้องเปลี่ยนให้ได้ เกดก็เลย เปลี่ยนก็เปลี่ยนนะคะ มันก็คงถึงเวลาและยืดเยื้อมา4ปีแล้วนะคะ ก็เปลี่ยนให้เขานะคะ เขาเลยเอาเอกสารเนี่ยแต่งงานมาประทับตารับรองด้วยนะคะ เพื่อที่จะเอาไปยื่นที่อำเภอที่บ้านเกดนะคะ แล้วก็เป็นแบบเปลี่ยนแปลงสถานะให้แบบเราแต่งงานกัน แล้วเกดก็เปลี่ยนนามสกุลไปใช้นามสกุลเซลิมนะคะก็เดี๋ยวหลังจากที่เซลิมเอาเอกสารไปรับรองเสร็จนะคะ เราก็จะหาแวะอะไรกินอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะไปสถานทูตไทย เพราะว่าเกดนัดคิวสถานทูตไทยไว้บ่าย 2 โมงนะคะ ตอนนี้ก็ 10 โมงกว่าเราก็มีเวลาอยู่ คือเกดจองเผื่อไว้เลย จองเวลาเผื่อไว้ เพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่อยากไปเลทเนาะ เราไปก่อนเวลาก็ดีกว่าไปสายอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจองไว้บ่าย 2นะคะ หนาวไหมครับ อากาศหนาวนะคะทุกคน หนาวกว่าบ้านเรามากเลย หนาวกว่าที่อันทาเลียมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็เที่ยงนะคะ ทุกคนเราก็มากินอาหารเช้ากันเพิ่งจะได้กินอาหารเช้านะคะสลิมก็เอาเอกสารไปประทับตาอะไรเรียบร้อยแล้วก็ขับรถมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ มาสถานทูตไทย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านอาหารเช้านะคะ ใกล้ๆกับสถานทูตเนาะข้างหลังสถานทูตนะคะ ก็กินอาหารเช้ากินชานะคะ อากาศดีมากค่อนข้างหนาวนะคะ ประมาณ 10 องศาเบาๆนะคะคอยก็หลับนะคะโน่นเดี๋ยวข้างหลัง ก็ตอนนี้นะคะ เอกสารเกดก็คิดว่ามันเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะคะ แต่ก็ไปดูว่ามันจะผ่านหรือเปล่านะคะ เอกสารที่เตรียมมามันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวไปรอลุ้นตรงสถานทูตเนี่ยแหละค่ะ คิดว่ามันน่าจะไม่มีอะไรนะคะ เพราะว่าเราก็เตรียมความพร้อมมาแบบ ครบถ้วนมากเลยนะคะ เอกสารเอามาแบบเกินด้วยซ้ำนะคะ ตื่นแล้วนะคะ เปลี่ยนชุดแล้วด้วย เพราะว่าเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปทำพาสปอร์ตนะครับผม รอนิดนึงนะครับผม เสร็จแล้วทุกคนตอนนี้นะคะ เกดทุกคนเห็นธงไทยไหมคะอยู่ข้างหลัง แวบๆนะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ เราออกมาจากสถานทูตโคไรก็เป็นคนไทยเรียบร้อยนะคะ มีเลขบัตรประจำตัว ไทยนะคะ แล้วก็ทำพาสปอร์ตเรียบร้อยแจ้งเกิดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะรอพาสปอร์ตประมาณ 2-6 สัปดาห์นะคะ หลังจากได้พาสปอร์ตแล้วก็ไปเจอกันที่เมืองไทยนะคะ ทุกคน ลูกเป็นคนไทยแล้วนะ ดีใจไหมครับ เป็นคนไทยด้วยเป็นคนตุรกีด้วยเลย มีบัตรประชาชนไทยได้นะไม่มีเลขบัตรประจำตัวนะครับ แล้วก็มีพาสปอร์ตแล้วนะครับ คือตอนแรกนะคะ ตอนที่ท้องเนี่ยเกดก็คิดว่าเกดจะไม่แจ้งเกิดที่ไทยให้น้องจะไม่ทำพาสปอร์ตให้น้อง เพราะว่ากลัวเรื่องการไปเป็นทหารนะคะ ก็เลยคิดว่าจะแจ้งเกิดแค่ที่ตุรกีที่เดียว แต่ว่าพอคลอดออกมาแล้วเนี่ยเกดก็ <laughs> คือเราก็เพื่อความสบายใจของเกดด้วยแหละ เกดก็ไม่รู้ว่าอนาคตจากเนี่ยไปถึง 18 ปีเนี่ยเกดกับสลิมเราจะยังโอเค หรือจะมีปัญหาอะไรฉุกเฉินกันหรือเปล่า ซึ่งมันก็ไม่เคยเกิดขึ้นนะคะ เราก็หวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นเนาะ <laughs> สมมติถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันไม่โอเคขึ้นมานะคะ แล้ววันนั้นเกดต้องการพาลูกกลับไทยโดยที่ไม่มีพาสปอร์ตไทยเนี่ยมันก็จะค่อนข้างยุ่งยาก เพราะว่าน้องก็จะมีแต่พาสปอร์ตตุรกี ถ้าสลิมไม่อนุมัติ ไม่อนุญาตเกดก็ไม่สามารถพาน้องออกนอกประเทศได้ เขาไม่ให้ออกจากสนามบินนะคะ เกดก็เพื่อความสบายใจของตัวเองก็เลยทำนะคะ ให้มีพาสปอร์ตไทยด้วยมีพาสปอร์ตตุรกีด้วยแจ้งเกิดเป็นคนไทยนะคะ เพราะว่าเวลาออกจากตุรกีเนี่ยมันก็จะได้ง่ายนะคะ ไม่ต้องไปแบบยุ่งวุ่นวายอะไรกับพ่อเขา โดยที่พ่อเขาไม่ต้องมาเซ็นเอกสารอะไรก็คือไปกับเกดได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเรื่องการเกณฑ์ทหารนะคะ พอน้องอายุ 18 ปี ถ้าไม่ต้องการที่จะไปทหารนะคะ ก็ทำเรื่องสละสัญชาติได้เนาะก็อันนั้นมันเป็นเรื่องของอนาคตค่อยว่ากันอีกทีนะคะ แต่ว่าระหว่างนี้ก็ตอนนี้เกดสบายใจแล้วนะคะ ก็คือถือว่าได้ทำทุกอย่างถูกต้องนะคะ เพื่อความสบายใจของตัวเองเรียบร้อยนะคะ ผ่านไป2ชั่วโมงเราก็ยังอยู่ในรถนะคะ <laughs> รถติดมาก คือเราไปที่สุสานอาตาเติร์กนะคะ แล้วก็คนเยอะมาก คนต่อแถวเป็นร้อยอะค่ะ แล้วเราก็เลยไม่เข้าไป เพราะว่าเข้าไปมันก็คงแบบคนวุ่นวายแออัดแล้วก็รอนานนะคะ เราไม่มีเวลาเยอะมาก เพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้เราก็ต้องบินกลับไฟเที่ยงคืนนะคะ เราก็เลยจะพาทุกคนเข้ามาเที่ยวในเมือง แล้วพอเข้ามาปุ๊บก็รถติดมากค่ะ ที่จอดรถมา2ชั่วโมงแล้วอะ feel แบบเหมือนกรุงเทพบ้านเราอะแต่ว่ามันก็จะแบบ รถติดวุ่นวายคนเยอะ ซึ่งเราก็ไม่ค่อยชินนะคะ เรามาจากต่างจังหวัด <laughs> เมืองที่เกดอยู่มันไม่ค่อยวุ่นวายแบบนี้ มันก็จะแบบเป็นอารมณ์แบบว่าสบายๆชิลๆ slow life อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอมาที่นี่มันแบบอีหยังวะ <laughs> งงว่า เย้ ในที่สุดนะคะ เราก็ลงรถแล้วครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาเดินนะคะ ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบย่าน ครึกครื้นนิดหน่อยนะคะ เหมือนถ้าเป็นบ้านเราก็น่าจะเป็นแบบ สยามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะเดินไปหาข้าวเย็นกิน เพราะว่าตอนนี้ก็6โมงจะ6โมงแล้ว5โมงกว่าแล้วนะคะ อยู่บนรถ3ชั่วโมงทุกคน คือเกดแบบ <laughs> อยากจะแบบ ขย้อนออกมาเหลือเกิน เมื่อยมากแล้วรถก็ติดนะคะ พอได้ลงมาสูดอากาศหายใจหายคอก็รู้สึกโล่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเดินดูว่ามีอะไรน่ากินบ้างนะคะ คือของกินเยอะมาก ร้านกาแฟเยอะมากตรงแถวๆนี้นะคะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราก็จะไปนั่งกินกาแฟชิลๆใช้ชีวิต slow life <laughs> ระหว่างที่เรารอไฟล์บินของเราเที่ยงคืนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสนามบินประมาณ3 ทุ่มครึ่งนะคะ4 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่มีร้านอาหาร Asian ด้วยนะคะทุกคน Asian food มี China Japan Thailand นะคะ แต่น่าจะเป็นไทยแบบว่าไม่ใช่เชฟไทยอะค่ะ น่าจะเป็นแบบฟิวชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนดูรถติดนะคะ แล้วคนก็เยอะมาก ก็ได้ ก็ได้ นี่นะคะทุกคนเราก็สั่งอาหารไปอันนี้เป็นเครื่องเคียงที่เขาเสิร์ฟฟรีนะคะมีเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีอันนี้เป็นซอสมะเขือเทศนะคะแล้วก็ มีอันนี้ชีเคิร์ฟแตนะคะแล้วก็สลัด แล้วก็ขอนำเสนออันนี้นะคะเป็นโยเกิร์ตกับแตงกวานะคะ อร่อยมากก็คือโยเกิร์ต ละลายน้ำนิดหน่อยนะคะแล้วก็ใส่แตงกวาแล้วก็ใส่กระเทียมนิดหน่อยแล้วก็มีเกลือนะคะ อร่อยอร่อยนี่นะคะกินเย็นๆนะคะ พอเย็น <laughs> ก็จะกินเป็นออเดิร์ฟระหว่างรออาหารหลักมาเสิร์ฟนะคะ อาหารมาแล้วนะคะทุกคนของเกดก็เป็นไก่ย่างนะคะกับข้าวแล้วก็มีผักสดนะคะ ของสลิมก็เป็น โดรุมนะคะเป็นเนื้อนะคะข้างใน ไก่เขาหมักกับเครื่องเทศมาแล้วนะคะทุกคน พอเรากินอาหารอิ่มนะคะเขาก็จะมีของหวานนะคะมาให้กับไอศครีมนะคะทุกคน พร้อมกับชาคนละแก้วนะคะ ตามนี้เลยเราสั่งอาหารจานหลักนะคะก็จะได้ฟรีตุ๊ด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 นี่นะคะจะเอ เกิดอะไรตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มกว่านะคะทุกคนตอนนี้เราก็มานั่งฆ่าเวลาที่ร้านกาแฟนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอีก2 ชั่วโมงนะคะเราก็จะไปสนามบินละ ก็ไม่รู้จะไปไหนเพราะว่าตอนแรกอะตั้งใจว่าจะไปเดินข้างนอกนะคะแต่ว่าข้างนอกมันหนาวมาก อากาศหนาวมากนะคะทุกคนเลขหลักเดียวอะตอนกลางวันมันยังแบบว่า10 กว่าๆมันยังโอเคนะคะเพราะว่ามันหนาวแล้วก็เอ็นดูโครายด้วย <laughs> เอ็นดูตัวเองด้วยนะคะตัวเองก็หนาวก็เลยมานั่งพักผ่อนนะคะซึ่งเราก็ VIP มากนะคะ นี่ไม่มีลูกค้า เตอมีแค่เรา ซึ่งลูกค้าก็นั่งอยู่ข้างล่างแล้วทุกคน โคไรก็ทั้งวันเลยนะคะ ตื่นตั้งแต่ตี 5นะคะ ตอนนี้ ทุ่มกว่าแล้วก็ยังโอเคอยู่นะครับ ยังไม่งอแงเลยนะครับ ใช่ไหมโอ้ย เหนื่อยพอสมควรเลยโคไรถึกมากเลยลูก อึดมากเลยครับ แข็งแรงมากเลยครับ อ้าว แต่ว่าไม่ค่อย happy แล้วนะ ฮับจู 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 จะกลับบ้านนะคะ ดีด้ามากเลยฮับจู ถึงบ้านแล้วเย้ เราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน มาถึงเมื่อคืนตี 2นะคะ เรานั่งเครื่องออกมาก็เที่ยงคืนนะคะ มาถึงนี่ก็ตี 1ลงเครื่องมาก็ตี 1:30อะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ออกมาถึงบ้านจริงๆก็ประมาณเกือบๆตี 2นะคะ ก็เหนื่อยมากโคไรเหนื่อยไหมลูก เหนื่อยไหมครับ แต่จะบอกว่าโคไรคือเก่งมากนะคะ แข็งแรงมาก อดทนมาก นางแบบไม่งอแงเลย นางจะมีงอแงตอนแบบช่วงหัวค่ำแล้ว ช่วงแบบว่าทุ่มสองทุ่ม ช่วงนั้นน่าจะแบบเหนื่อยมาก แล้วนางก็ง่วงมาก แล้วก็ขึ้นเครื่องตอนเที่ยงคืนนะคะ โคไรก็หลับอีกทุกคน หลับตั้งแต่เครื่องกำลังจะ take off นะคะ จนถึงบ้านนะคะทุกคน จนเครื่องลงถึงบ้านแล้วเขาก็ยังไม่ตื่นเลย มาตื่นตอนเช้า 7 โมงนะคะ เก่งมากเลย ภูมิใจในตัวลูกที่สุดเลยครับ ขออนุญาตอวยลูกหน่อยนะครับ ก็เก่งมากเลย นี่ก็สบายใจแล้วนะคะ ก็คือการขึ้นเครื่องบินครั้งแรกของโคไรก็ผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็สบายใจว่าเราจะกลับไทย มันก็คงไม่มีอะไรน่าห่วง เพราะลูกก็ ไม่งอแงนะคะ บนเครื่องบิน นางก็ง่ายมากเลย เย้ แต่เกดอยากจะแนะนำนะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ ใครที่จะพาลูกขึ้นเครื่องบินนะคะ แนะนำว่าให้บินช่วงเวลาที่เขานอนอย่างโคไรเนี่ยเกดบินตอนเวลาที่เขานอนพอดีเขาก็จะหลับบนเครื่อง แล้วก็เอาเข้าเต้าแล้วคือก็หลับเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ก่อนจะขึ้นเครื่อง2ชั่วโมงเกดจะไม่ให้เขานอน อย่างตอนขาไปเนี่ยเกดก็ปลุกเขาตี 5นะคะ แล้วเครื่องก็ออก8โมง แล้วขากลับอ่ะซึ่งมันก็เป็นเวลานอนเขาพอดี5 ทุ่มเที่ยงคืนอะไรเงี้ยเกดก็จะไม่ให้เขานอน ให้นอนแค่ช่วงหัวค่ำนะคะ2 ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่องก็คือไม่ให้นอนมาขึ้นเครื่องเขาก็จะได้หลับเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ให้เผื่อเวลาที่สนามบินค่อนข้างเยอะหน่อย เพราะว่าเผื่อเดี๋ยวลูกหิวลูกอึลูกอะไรต้องเปลี่ยนเพิดเปลี่ยนอะไรนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันเนาะเมื่อวานเราไปสนามบินกันตั้งแต่2 ทุ่มนะคะ ทุกคนอยู่สนามบินโคลายอึไป2 รอบ เนี่ยเริ่มมีอาการแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้เอาแต่ใจเป็นแล้วนะ อยากได้กล้องนะคะ มันเอาไม่ได้ลูกแม่ทำงานอยู่เนี่ยแม่คุยกับกล้องอยู่เนี่ยถ้าลูกเอาไปแล้วแม่จะคุยกับใครอะครับ แล้วถ้าลูกเอากล้องไปเนี่ย เราก็ไม่ได้คุยกับป้าๆน้าๆพี่ๆเขานะ ฮะ โอเคค่ะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ได้พาโคไรนะคะ ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกก็ผ่านไปด้วยดี แล้วก็ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ ก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้เกดก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยว เจอกันนะครับ บ๊ายบายนะครับ ถ้าเกิดชอบวิดีโอของเราก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย โคไรจะเอากล้องละ